ในการทำให้คนวิ่งไล่ตามคุณ มันคือเทคนิคของการเลี้ยงจิตครับ เลี้ยงยังไงครับเลี้ยงจิต มันคือวิธีการทำให้คนเลือกที่จะซื่อสัตย์กับเราครับ เชื่องเหมือนน้องหมาน้องแมวนะครับในวิธีการคือการที่คุณไม่ลากอดีตขึ้นมาทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน จะทำให้คู่รักมีความสัมพันธ์ที่ยาวนานมากขึ้น การเลี้ยงจิตคือการไม่เอาอดีตขึ้นมาทำลาย หรือเอาอดีตขึ้นมาทะเลาะกันอีก เรื่องที่คนส่วนใหญ่เวลามีปัญหาความรักความสัมพันธ์เขาจะทะเลาะกันมีไม่กี่เรื่องครับ เรื่องแฟนเก่า ทำไมคุณยังเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าของคุณ ทำไมคุณไม่ลบมันออกไป อีนั่นมันสำคัญขนาดไหนนะเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> นะครับ เดี๋ยวปากแตกกันบ้างนะครับ คุณไปกดหัวใจของมันทำไมนะครับ หรือมันยังมากดไลค์คุณอยู่เลยนะ ฉันบล็อกมันไปแล้วนี่นะครับ คุณไปกดมันหรือเปล่า เอาละเว้ยนะครับ เดี๋ยวครับนะ ไม่นานครับ หรือเอาอดีตที่ผิดพลาด ซื้อหวยอีกแล้วเหรอ รอบที่แล้วยังไม่เข็ดเหรอไอ้ต่างๆพวกนี้นะครับ ก็คือไม่ว่าความผิดใดๆก็ตามแต่ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เอาขึ้นมาเอาขึ้นมารีไซเคิลใหม่ แล้วก็ทะเลาะกันอีก หรืออดีตที่เคยทำให้เจ็บใจ เช่น สมัยตอนที่จีบกันช่วงนั้นนะครับ ผ่านมา สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงจีบกันตอนนั้น เขาเป็นคนเจ้าชู้มากเลย ซึ่งตอนนี้ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองแล้วนะ มันผ่านมาแล้วนะ แต่เราจะเอาอดีตตอนนั้น ตอนนั้นฉันยังจำได้เลยที่คุณแอบนอกใจฉัน แม้ว่าตอนนั้นยังไม่แต่งงานก็ตามนะ ฉันยังจำได้คุณแอบนอกใจฉัน คุณแอบไปเที่ยวกับเพื่อน คุณนี่มันนิสัยแบบนี้ประจำเลย ไม่เคยน่าไว้วางใจ ผ่านมาสิบปีแล้วนะ นะสิบเจ็ดปีแล้วนะ แต่ยังพูดคำนี้ คุณนี่มันขี้โกหกตลอดเลยนะครับ ไม่น่าไว้วางใจ ผ่านมาสิบกว่าปีแล้ว แต่ยังเอาเรื่องเหล่านั้นครับ ขึ้นมารีไซเคิลใหม่ ซึ่งหากเราเป็นคนชอบขุดคุยอดีต จะทำให้แฟนรู้สึกอยากปกปิดหรือมีความลับกับเรามากขึ้น เพราะไม่อยากโดนตอกย้ำรวมถึงการทะเลาะเรื่องเดิมๆ เท่าคือเท่ากับคุณส่งเสริมให้เขาอยากโกหกมากขึ้น เพราะคนมันขี้เกียจทะเลาะนะครับอ่ะเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องจำไว้ครับ ทุกๆวันคุณต้องเพิ่มคะแนนความรู้สึกดีๆกับเขา ไม่ใช่ทุกๆวันเพิ่มคะแนนความรู้สึกแย่ๆให้กับเขา คนละเรื่องเลยนะครับ ก็บอกว่าความรักเนี่ยนะครับ มันเริ่มจากหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยคือรักมากนะครับ แต่พอคุณไปเพิ่มความรู้สึกเครียดนะครับขุดคุยแต่เรื่องอดีตนะครับ มันก็เหลือเก้าสิบเก้านะครับเก้าสิบ ห้าสิบ ยี่สิบ นะครับแล้วก็สิบ จนวันหนึ่งครับคุณมานั่งสงสัยครับ ว่าทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่ตามครับ คุณมานั่งสงสัยเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้เขาไม่ตามวะทำไมความรักของมันลดลง เป็นเพราะคุณเป็นคนไปลดวันละแต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าแต้มคุณค่อยๆลดมันลงมาครับ แต่การเลี้ยงจิตคืออะไรครับมันคือเหมือนกับคุณเลี้ยงลูกฟุตบอล นะครับเริ่มจากหนึ่งร้อยใช่ไหม นะครับ คุณค่อยๆเพิ่ม ความรู้สึกดีๆในในแต่ละวันมากขึ้นครับเป็นร้อยหนึ่งครับ นะครับเป็นร้อยสิบนะครับร้อยยี่ครับ นะครับ ร้อยสามครับ ร้อยเจ็ดสิบครับ สองร้อยครับ สองร้อยห้าสิบครับสามร้อยครับ ห้าร้อยครับ หนึ่งพันครับ คำถามคือความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้คุณกำลังเพิ่มร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าขึ้นบนหรือวันนี้คุณกำลังลด ให้มันเหลืออยู่แค่จากร้อยเหลือเก้าสิบเก้า แปดสิบ เจ็ดสิบ นะครับ มันเหมือนกับการเลี้ยงลูกฟุตบอลครับ อ่ะ อันนี้คือประตู ฝั่งเขาครับ นะครับอันนี้ประตูฝั่งเราครับ อันนี้เริ่มเล่นครับ หนึ่งร้อยครับ คุณจะเลี้ยงลูกฟุตบอลนะครับเพื่อให้มันเพิ่มครับนะหนึ่งร้อย สองร้อยเนี่ยห้าร้อยนะครับ เพื่อให้มันถึงเส้นชัยครับให้คนคลั่งรักหรือคุณจะเลี้ยงลูกฟุตบอลกลับมาเข้าประตูตัวเองครับ และมานั่งสงสัยว่าทำไมเราถึงแพ้ครับ ยิงลูกฟุตบอล ใส่ประตูของตัวเองแล้วนั่งสงสัยเฮ้ยทำไม เราถึงแพ้ทำไมมันไม่วิ่งไล่ตามมาชิงลูกฟุตบอลของเราวะ ก็เรายิงเข้าประตูตัวเองมันจะมันจะไล่ตามเราทำไมนะครับ เห็นไหมครับทุกวันคุณมีหน้าที่เพิ่ม ความรู้สึกดีๆ คุณไม่มีหน้าที่ไปเพิ่มความรู้สึกแย่ๆครับทุกคนเริ่มจากหนึ่งร้อยหมดครับ แต่อยู่ที่วันนี้ คุณเลี้ยงจิตเขาไปทางไหนครับ วิธีการทำให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับวิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ คุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ฉันขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับ โปรพิเศษของวันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียงเจ็ดท่านสุดท้ายเท่านั้นคุณต้อง capture แล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ